สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในแมป Tower of Hell นั่นเองนะครับคือ Tower นรก ใช่ป่าวะอ่านถูกไหม น่าจะถูกแหละโอเคนะครับ วันนี้เราจะไปสู่ระดับสูงสุดกันนะครับ จะขึ้นไม่ถึงเปล่าเนาะ ไม่รู้นะถึงไม่ถึงไม่รู้แหละแต่มันมี2ระดับนะระดับ Professional กับระดับ Noob นะครับอันนี้ผมอยู่ในระดับ Noob นะ เดี๋ยวเราเล่นแบบของ Noob ก่อนดีกว่า ให้เราค่อยไปเล่นแบบของโปร ไม่มีวิ่งนะครับไม่มีวิ่งโอเคเดี๋ยวเปิดเสียงแป๊บนึง อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อเหมือนกับว่าถ้าเกิดเรา ชนะแล้วเราก็สามารถได้ของพวกนี้ได้ด้วยเหรออันนี้น่าเป็นพวก ตัวช่วยนะ ตั้งค่ามีปิดเพลงอยู่ไหนวะ เพลงแม่งไม่สมดุลกับตัวเกมมากเลย <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวแป๊บนึงโอเค ไม่บังจอ โอเค แมปไม่ยากแมปไม่ยากของนูบแบบไม่ยากนะแต่ถ้าเกิดเป็นของ professional อะค่อนข้างยากนะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ดูด้านข้างได้นะมันจะเป็นแถบสีๆนะ วัดความสูง ใช้ชิปล็อกช่วยได้นะ เสียดายนะไม่มีการผลักไม่มีการดันกันได้นะแบบนี้ ไอ้ง่ายๆอย่างนี้นี่ทำไมพลาดได้ยังเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเยอะ กูมัวอะไรไปดูมันเนี่ยมันโนอะไรของมัน เฮ้ยนี่เขาเล่นมานานเขาช่ำชองเขา professional เมื่อกี้ professional อยู่ไหนอ๋ออ่ะ <laughs> โอเคแตกต่อหน้าเลย ชึบ อึ๊บ ทำไมตัวมันรู้สึกเหมือนลอยๆเหมือนมันเป็นแดนอวกาศยังไงก็ไม่รู้ โอ้เรามาถึงสีเทาแล้วนะสีเทาหรือสีดำก็ไม่รู้สีเทาแหละ ยิ่งสูงยิ่งยากนะครับ ไปทางไหนได้แล้วแต่ความชอบ ฮะ 7K อ่ะจริงดิ อึ๊บ ตะกี้นี้เล่นยากนะเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เริ่มช่ำชองอะยิ่งขึ้นสูงเท่าไหร่ช่วงล่างๆเราจะยิ่งช่ำชองมากขึ้นนะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกเราขึ้นไปถึงจุดที่มันไกลกว่านี้แล้วนะเราจะช่ำชองช่วงล่างมาก ด้านล่างเราแบบชำนาญมากเลยนะ ระดับต่ำๆนี่จะยิ่งง่ายสำหรับเรานะถ้าเกิดเราไปสูงแล้ว มาแข่งกันดีกว่าไหมคนดู คิดว่าจะไปถึงเท่าไหร่ อึ๊บ หมดยัง โอเคหมดแล้ว นี่ผมมาถึงสีเทาเนี่ยมาดูกันว่า ใครจะไปถึงสีไหนกันนะ สีเขียวแล้วเนี่ยนี่ผมมาถึงสีเขียวแล้ว ไอเช็ดแค่พวกเคียนั่นมันไปถึงมันไปได้ยังไงวะ เป็นไปไม่ได้ทำไมมันสูงกันจัง ไอ้โอ้โหแม่งขยับได้ด้วย ยิ่งสูงยิ่งยากจึ๊บปุ๊บปุ๊บชับปั๊บ ไปสีม่วงแล้วนะ <laughs> เช็ดเข้ ไอ้สีเขียวมันขยับได้นะ ก็โดดข้ามไปเลย อ๋อกระตุกอะไรวะ การ์ดจอระเบิด หรือไม่ก็เป็นเพราะผมเปิดหลายอย่างเยอะอยู่นะ ผมไม่ใช่พวกที่ชอบเล่นเกมเกมเดียวซะด้วยสิ อันนี้เผื่อคุณผู้ชมไม่รู้นะผมเปิดเกมทิ้งไว้เป็น10เกมอะ <laughs> แล้วก็เล่นแค่เกม2เกมแล้วก็เปิดทิ้งเอาไว้อย่างนั้นไปดูหนังต่อ <laughs> ผมเปิดเกมไว้เยอะมาก ไม่แปลกหรอกนะที่อยาก ดูคลิปไปแล้วแบบมีกระตุกมีแหลกมีอะไรบ้างนะไม่ต้องแปลกใจ ขี้เกียจปิดนะครับเพราะบางเกมมันใช้เวลาเปิดนานเนาะ เราก็เลยขี้เกียจปิด <laughs> เป็นความขี้เกียจส่วนตัวล้วนๆ ชึบอันนี้ขยับได้ต้องรีบต้องรีบแถวนี้มันขยับได้ <laughs> ไม่เหมือนว่าแบบแค่แตะๆเท่านั้นแหละ ตรงนี้ก็ มันก็ไอ้นี่นี่หว่ามันก็ไปได้นี่หว่าแล้วทำไมก่อนหน้านี้เรา ชึบ what อ๋อ โอ้ โอ้ โอ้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 อย่างเดียวเลยไม่รู้เฮียอะไร เอ้ยอันนี้แหละตัวปัญหาแล้วแหละ หวังว่ามันจะไม่เร็วมากนะ ชึบ ชึบชึบ ชึบ อ้าย ชึบอ่ะแต่ชึบปุ๊บปั๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โหม่วงม่วงหลอย ไปไหนต่ออะ อ๋อ รอมันลงมา เหรอวะ ไม่ใช่ดิ นี่ทางไป เอาแม่งรีไอเวน มึงจะรีทำไมในตอนนี้รนี่ มันไม่ได้รีนะ มันเปลี่ยนระดับ มันเปลี่ยนแบบ มันไม่ซ้ำอ่ะ ไม่เหมือนเดิมนะ แมปไม่เหมือนเดิมนะ ใครจะไปถึงจุดสูงสุดก่อนวันเนี้ย แมปมันรีเรื่อยๆนะ ไม่แปลกเลยที่แมปนี้แม่งคนเล่นเยอะ โอ้ กูเป็นอะไรกับตรงจุดนี้เนี่ย ฮะ <laughs> เริ่มจะหัวร้อน เริ่มจะอุ่นๆ ระดับโปรเอาไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้เล่นระดับนูบไปก่อน เอ้ย ทาง แม่งเอ้ย จะเล่นทางตรงซะหน่อยแม่ง <laughs> มันไม่ให้เราตรง แม่งจะให้เราอ้อม ปะโถเอ้ย บังคับพี่ไหม ใครเป็นคนสร้างแมปวะ ทางนี้ไปได้ปะเนี่ย อ๋อ ไปได้ และง่ายกว่าทางนู้นด้วย จะ แม่งเอ้ย เพิ่งบอกว่าง่าย กูก็ไปเหยียบอะไรสักอย่างหนึ่งแตก ให้ตายเสียสิ ไม่น่าเลย ทำไมมีแต่คนไปฝั่งนี้กัน เอ้ย อีเจ๊นั่นน่ะ มันไปสูงยังวะ แม่งไปคนเดียวเลยอีเจ๊ เอา เหมือนว่ามันจะติดอยู่ตรงจุดนั้นน่ะ เอา ไปถึงสูงสุดแล้วมันจะรีแน่เลยผมว่า มันต้องรีแล้วแหละ ถ้ามีคนไปถึงจุดสูงสุดอะนะ เออ ลุ้นจิบหายแม่งเอ้ย เนี่ย กูไปหาแมปหัวร้อน หรือไม่ก็ไปหาเกมหัวร้อนสักเกมหนึ่งเอาไว้ทำสักคลิปหนึ่ง เป็นชื่อคลิปว่าหัวร้อน The Series เนี่ย คนดูจะดูกันไหม ฮะ ผมไม่ใช่เป็นพวกหัวร้อนง่ายนะ แต่ก็ ถ้ามันมีบางเกมอ่ะ ชวนหงุดหงิดก็เอาเรื่องอยู่นะ ว้าย อีเจนั่นลงมาต่ำสุดแล้ว สูงสุดสู่สามัญไง รู้จักเปล่า ไปเยาะเย้ยเข้าเดี๋ยวกูก็ล่วงมั่ง <laughs> เฮ้ย แม่งติด เอ้ย โอ้โห แม่งบอดี้บล็อก ทำตามกันได้ <laughs> ไม่ได้งก <laughs> ไปทางนี้ดีกว่า ไม่เสี่ยง อะไรรู้สึกว่าไม่ปลอด นี่ไง ไปเยาะเย้ยเขากรรมตามสนอง แม่งเอ้ย สูงสุดสู่สามัญเลย เฮ้ย ทำไมมันไปสูงไวยังวะ มันสูงเร็วมาก มันจะไปสูงสุดแล้ว มันจะไปสู่จุดสูงสุดแล้ว ไม่จริง อ้าว แม่งล่วงแล้ว ไปดูอะไรเขาในตัวเองยังเอาไม่รอดเลย <laughs> เรียบร้อย ชึบ ปลากลัวที่ เล่นเอาสนุกได้นะ แม่งรีแล้วเห็นไหม เฮ้ย อันนี้มี อ๋อ ไหนดูดิ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ตัวจับเวลาเพิ่มอีก2นาที เหมือนว่าของใครของมันเหรอ ไม่น่าใช่ดิ เฮ้ย มีอันพวกนี้ด้วยเหรอ เกียร์ ม้วนความเร็ว ม้วนลดแรงโน้มถ่วง อันนี้น่าสนใจ เดี๋ยวเราค่อย มีเกียง มึงเอามาก่อสร้างอะไรเกียงตอนนี้เราซื้อได้นะ แต่เราไม่ซื้อดีกว่า น่าสนใจคือ นาฬิกาทรายหยุดเวลา การรับรู้ของคุณ เราขอยึด อันนี้ก็น่าสนใจนะ แต่ขอยึดแต่ผมว่าน่าจะเล่นยาก อันนี้อะไรเนี่ย ความเร็วและรอยแรงโน้มถ่วง อันนี้น่าจะคุ้มสุดนะ แต่ของพวกนี้น่าจะไม่ได้ถาวรนะ น่าจะชั่วคราว ถ้าถาวรต้องสุ่มกล่องแหละ ผมว่า ถาวรต้องสุ่มกล่อง ไหนดูที่ของที่เกลือที่สุดคือ ส้นตีนเลยนี่ อ๋อ อันนี้ไง สีข้างหลังอะ โอเค เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ ดูง่ายกว่า แบบ ให้กูไปก่อน ชึบ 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 โอเค อันนี้ดูง่าย ดูง่ายกว่าก่อนหน้านั้นเยอะ อันนี้อย่ายืนค้างนานมากนะ ร่วงนะ ผมบอกก่อน ไหลนะ ไอ้เส้นๆกลมๆเนี่ยมันจะไหลร่วงเอง อย่ายืนค้างนานมาก ไม่ปลอดภัย มันไม่ปลอดภัย อะไรแวบๆปะ ออกแค่เงา ชึบ รอด รอด ง่ายอ่ะ ง่าย อันนี้ง่าย อันนี้คืออะไรวะ โอ้ โอเค รู้แล้วคืออะไร โดนได้ไม่มีปัญหา อ้าว เชียร์แล้ว ชึบ ใครมันเป็นคนสร้างใหม่วะ อย่าให้รู้นะว่ามึงเป็นใคร อึ๊บ ชึบ โอ้โห โอ้โห มีทางเดียวนะ โอเค ทางนี้ก็ง่ายๆหน่อย เคยผ่านกันแล้ว เคยไปกันแล้วนะ อย่าซ้อนตัว ไม่ใช่หรอก ซ้อนตัวแล้วมันทำงงนะ อย่าตาย อย่า <laughs> แหม แหม ไม่มีอะไรแปลกๆอะ มีแล้ว โอเค เจอของแปลกและอะไรแปลกๆที่พูดถึง เอ๊ะ สำหรับผมทางไหนก็ได้ อึ๊บ อื้อหือ ชึบ โอเค อย่าบอกนะว่าเราต้องไต่วงกลม โอ้โห ไต่วงกลมไม่เท่าไหร่ เอ้ย แม่งเอ้ย ชึบ โอ้โห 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 อย่างดีหน่อยที่มีใบอะไร ใบบัว เกือบเรียกใบโหระพาแล้ว <laughs> ชึบ อื้อหือ นาทีเดียวเอง ยิ่งอยู่ใกล้ แม่งยิ่ง คูลดาวน์สั้นมาก ดูคูลดาวน์ เวลาแม่งหมดไวยิบหาย ยิ่งสูงยิ่งเวลาหมดเร็ว และชาติไหนคนอื่นเขาจะชนะกันวะ ไหนลองไอ้นี่ดูดิ อันนี้น่าจะเป็นการอัปเกรดนะ เฮ้ย เราอัปเกรดอะไรบ้าง เพิ่มความเร็ว อะไรไม่คิดพาร์ท คืออันหยังวะ อันนี้คือ เพิ่มส่วนอื่น what มีจุด checkpoint ให้ด้วยนะ อันนี้เป็น Robux ในการซื้อนะ 30 Robux อันนี้ความเร็ว เพิ่มความเร็ว 25% น่าสนใจอยู่นะ ฮะ เอาเป็นว่างั้นเราลองอันนี้แล้วกัน ลองแม่ง แรงโน้มถ่วง อุ้ยช่วยได้เยอะอยู่นะ แรงโน้มถ่วงช่วยได้เยอะนะ เจ๋งว่ะ แรงโน้มถ่วงเนี่ยช่วยได้เยอะ เยอะด้วย อันนี้คุ้ม อันนี้คุ้ม เพราะมันมีทั้งความเร็วด้วย มีทั้งแรงโน้มถ่วงด้วยนะ ชึบ เออ ช่วยได้เยอะ <laughs> เอ้ย เอา เดี๋ยวไปไม่เป็นนะ <laughs> โคตรขี้โกงเลยพอมีอันนี้ เสียดายนะ มันเป็นแบบเช่า หมดเว็บนี้ก็น่าจะนี่ไปเลยนะ ผมว่าน่าจะหมดเลย หมดเวลาการใช้งานอะไรประมาณนี้นะ ก็คือถ้าเกิดมารีแมปอะ ก็น่าจะหมดเลยแหละ คิดว่านะ มันเหมาะกับเรามากแต่เสียดายนะ ที่มันมีให้เราใช้แค่รอบเดียว มันไม่ใช่ถาวร ถาวรเราต้องสุ่มกล่องนับอย่างที่ผมบอก ผมเดาว่าจะต้องเป็นแบบนั้น ชึบ ชึบ ถึงเปล่า <laughs> ถึงด้วย <laughs> แม่งง่ายไปเลยอ่ะ อันนี้น่าจะเหมาะเอาไปใช้กับแบบโปรซะมากกว่านะ ผมว่าแบบโปรแม่งยากกว่านี้นะ แต่อันนี้เรามาลองใช้ดูว่าชัยชนะจะเป็นของเราไหม เฮ้ยเชี่ย ขนาดกูโกงขนาดนี้ <laughs> ขนาดกูโกงขนาดนี้ กูยังตกลงมาตาย <laughs> ไอ้เชื่อกูเลย เชื่อตัวเองเลยว่ะ แม่ง โกงขนาดนี้แล้วยังจะตกลงมาตาย โอ้โห ที่มาว่าตกม้าตาย อันเนี้ยตกหอคอยตาย เอา รอบแรกทำไมไปได้วะ เอายาวเลยทีนี้ ตกทีเดียวกูก็ตกยาวเลย ชึบ อ้าย ไม่ถึง ใครว่าไปถึงจุดสูงสุดแล้ว อ๋อ ไม่ ยังไปไม่ถึง ชึบ ชึบ เอาใหม่ เอาใหม่ เรารู้เทคนิคกันแล้ว จุ้ย แม่งลื่นด้วย คูณ4อ๋อ ยิ่งมีคนอยู่สูงมากเท่าไหร่ แม่งก็ยิ่งไอ้นี่มากเท่านั้น หมดเวลาเร็วมากเท่านั้น โอเค เข้าใจแล้ว แสดงว่ายิ่งอยู่ใกล้จุดสูงสุดของหอคอยยิ่งเวลารวดเร็วนะ ไม่ต่อให้ไม่ใช่เราแต่เป็นคนอื่นแม่งก็รวดเร็วอยู่ดี อ้าย ตัวฉัน ไม่นะ แล้วมันมี save point ให้ด้วยนะ ดู point ของผมแม่งอยู่ตรงเนี่ย เกือบสูงสุดอะ เมื่อกี้เนี่ยเกือบจะชนะอยู่แล้วเชียว นั้นวืด โอ้โห ช่องแค่นี้มึงก็รอดได้ <laughs> ให้ตายสิ แมปเหมือนคนเริ่มน้อยลง ก็ไม่น้อยนี่หว่า ก็ยังเจอเหมือนเดิมเลย ผมว่านี่คุ้มอยู่ เนี่ยไอ้เจ้าสปริงอันเนี้ยคุ้มอยู่เพราะว่ามัน มีประโยชน์เยอะกว่า ไอ้ข้างบนมึงจะไปก็ไปเลยอย่าไปก็ไปเลยหมดเวลาของเรา สปริงหาย ตามคอนเซปต์แล้วต้องหายนะครับ เพราะมันไม่ใช่ถาวรนะอย่างที่ผมบอก โอเคครับก็หากชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย